โอซอยสารเพิ่มประสิทธิภาพดินสูตรเข้มขน้นคุณภาพระดับพรีเมียมจัดจัดการสภาพดินที่มีปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินแข็งกระด้างไม่ร่วนซุยรากพืชดูสารอาหารไม่เต็มที่ดินเป็นกรดดินเปรี้ยวดินสนิมดินเค็มประกอบด้วยซีโอไลท์เกรดพรีเมียมช่วยเพิ่มความสามารถของพืชในระบบรากให้การดูซึมธาตุอาหารต่างๆให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดความเป็นพิษต่างๆที่เกิดจากน้ำหรือสารพิษตกค้างในดินโพแทสเซียมฮิวเมตช่วยปรับค่าความเป็นกรดด่างในดินให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชซิลิกา้าเกรดพรีเมียมช่วยเพิ่มคุณสมบัติให้กับดินดินร่วนสุยไม่แข็งกระดา้างเพิ่มการแทรกตัวของอากาศและน้ำในดินได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างต่างๆของพืชได้เป็นอย่างดี สารายแดงช่วยเพิ่มอะมิโนที่จาเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชต่างๆลงในดินส่งเสริมกระบวนการชีวภาพในดินช่วยลดการเกิดโรคระบบรากที่เกิดจากเชื้อราและอื่นๆได้เป็นอย่างดีจบทุกปัญหาใช้ได้กับทุกสภาพดินเริ่มต้นดีดินดีต้องมีโฟซอย